สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นมาเล่นสเก็ตตอนกลางคืนอีกแล้วนะคะ นำก็คล่องขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ คือตอนนี้ก็ยังก็สามารถจะยกเท้าขึ้นมานิดนึงจากพื้นประมาณมิล2มิลนะคะ ก็จะต้องอาศัยเวลาเล่นเนี่ยต้องมืดๆจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาตอนช่วงเย็นๆหรือเช้าๆเนี่ยคนจะมาวิ่งกันทั่วสนามเลย คือคนจะมาออกกำลังกายกันนะคะ บางคนก็มาจากซอยข้างๆ บอกว่ามองเห็นจากในคอนโดมองลงมาแล้วก็เห็นอุ๊ยมีพื้นที่สนามในซอยบ้านเรานะคะ ก็มาเล่นกันนำมองว่าดีนะคะที่คนจะมารักษาสุขภาพให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนเช้าๆเวลานำตื่นมาแล้วนำมองลงมาที่หน้าต่างนำยังเห็นพี่ที่เขาเป็นช่างตัดผมนำกับแม่สมัยที่ยังอยู่ในซอยเก่านะคะ ซอยสมัยพี่เขาอยู่ในซอยโชคชัยข้างๆซอยเราอะเขาก็ยังแบบมาเดินออกกำลังกายตอนเช้าเลยค่ะ เห็นเขาหลายวันติดๆกันมาแล้ว แล้วก็แบบมีถ่ายรูปอะไรสวยงามแบบเนี้ย คือดูแล้วเป็นชีวิตที่ happy มากๆเลย ตอนเช้าๆนี่ส่วนใหญ่คนที่มาออกกำลังกายตอนเช้าจะเป็นสายวิ่งนะคะ จะมาวิ่งแบบจริงจังกันเลยค่ะ วิ่งตั้งแต่เริ่มที่เขาเปิดสนามให้คนเข้ามาวิ่งได้เนี่ย เขาจะมาวิ่งกันจะเป็นเช้าๆเลยนะคะ จะเป็นเจ้าประจำเลย แล้วพอแต่ถ้าช่วงเย็นๆก็จะเป็นเด็กค่อนข้างมาเล่นกันเยอะแยะหน่อยนะคะ มีเด็กแบบเยอะมากๆเลยช่วงเย็นๆนะคะนำจะไม่ค่อยมาเล่นตอนเย็นว่ารู้เลยว่าจะไปเกะกะเขาดูการที่นำยังหัดเล่นยังหัดเดินแบบนี้อยู่เลยค่ะ แต่ว่าร่างกายนำก็จะเห็นว่าเขาก็พัฒนาดีขึ้นเยอะมากๆจากที่วันแรกๆนี่ก็คือไม่สามารถที่จะก้าวได้เร็วหรือว่าสาวเท้าได้เร็วขนาดนี้ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะคะนำพยายามฝึกแบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยมากเลยในเวลาที่นำจบจากคลาสโยคะช่วงเย็นมาก็จะทันเวลาตอนแบบนี้พอดีค่ะในช่วงเวลากลางคืนของที่สนามนี้พอดีเลยนะคะ ก็แล้วก็จะสังเกตว่าถ้าเป็นกลางคืนคนก็จะโล่งๆหน่อยมีความสุขมากๆเลยค่ะในทุกๆวันเลยนะคะ